ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 กระทรวงแรงงาน ภายใต้การนำโดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนาผู้ประกอบกิจการและแรงงานนอกระบบ ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน ฝึกอบรมฝีมือแรงงานรองรับความท้าทายในยุคไทยแลนด์ 4.0 สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ตามวิสัยทัศน์ของกระทรวงแรงงาน แรงงานมีศักยภาพสูง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยา ได้ดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายดังนี้ ยกระดับกำลังแรงงานของประเทศ ให้เป็นแรงงานฝีมือตามมาตรฐานฝีมือแรงงานในระดับสากล เพิ่มผลิตภาพแรงงาน และยกระดับรายได้ของกำลังแรงงาน องค์กรมีขีดความสามารถสูงในการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตามวิสัยทัศน์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน คือ พัฒนาศักยภาพคนทำงานทุกระดับ ให้มีผลิตภาพแรงงานสูง สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และก้าวทันเทคโนโลยี 4.0
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางขุมทรัพย์เชิงชั้น ได้เข้ารับการฝึกอบรมจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยา หลักสูตรเตรียมเข้าทำงานสาขาช่างแต่งผมสตรีค่ะ แรงจูงใจที่เข้ามารับการฝึกอบรม เคยเป็นพนักงานของบริษัท คิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หลังจากฝึกจบแล้ว ได้มาเปิดร้านสามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ ขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยาที่เปิดโอกาสให้ได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรดีๆแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อัญชันช่วยลำนะคะ ได้เข้ารับการฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยานะคะ ในสาขาเบเกอรี่เพื่อจำหน่าย จุดเริ่มต้นนะคะ มาจากการที่ ตัวของหนูเองอะค่ะ ได้ทำงานตำแหน่งของผู้จัดการเขตดูแลร้านอาหาร 12 สาขานะคะทำงานอยู่ที่ทำงานเนี่ยเป็นเวลา 17 ปี ต่อมาเราตัดสินใจลาออกเพื่อมาประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็ตัวเองแล้วมีพื้นฐานในเรื่องของการทำเบเกอรี่อยู่แบบ งูปลาปลานะคะ ก็อยากจะมีทักษะ การเรียนทำเบเกอรี่เพิ่มเติม ต่อมาเห็นทางสถาบันนะคะ มีการเปิดอบรมหลักสูตร เบเกอรี่เพื่อการจำหน่ายนะคะ จึงรีบตัดสินใจเข้าสมัครนะคะ ทุกวันนี้ก็ได้รับทักษะจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ แล้วก็เราได้มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการขายของทางออนไลน์มาช่วยด้วยทำให้ทุกวันนี้อะค่ะมีลูกค้าจากช่องทางทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นมีรายได้ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้นะคะ
อย่าดัน
ก็ต้องขอบคุณทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ ที่มีการเปิดหลักสูตรสาขาเบเกอรี่เพื่อจำหน่าย เปิดโอกาสให้ตัวของหนูเองอะค่ะได้มีโอกาสพัฒนาทักษะในเรื่องของการทำเบเกอรี่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ต่อยอดในธุรกิจที่ตัวเองเลือกทำได้เป็นอย่างดีอะค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยในช่วงของสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดในตอนนี้นะคะทำให้มีคนตกงานเยอะแยะมากมายนะคะ อยากเชิญชวนให้พวกเราอะค่ะมาหาความรู้ แล้วก็ฝึกทักษะเพื่อประกอบอาชีพพัฒนาฝีมือตัวเองได้นะคะ มีหลากหลายอาชีพให้เพื่อนๆเลือกฝึก ติดตามได้ใน Facebook ของทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยานะคะ ขอบคุณค่ะ